ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาบ้านพงพดครับพี่น้อง พอดีว่ามีพี่น้องเฮาสิมาลำเนาะมื้อนี้มาลำแก้บนพอดีเพิ่นถูกเลขครับพี่น้อง ถูกเลขสองโตเนาะ เพิ่นบนไว้ลำครับพี่น้องเพิ่นเลยสิมาลำแก้บนผมเองบ่าวสิงคานก็ มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวสิงคานเนาะ ลำแล้วเพิ่นก็สิขอเลขต่อเลยครับพี่น้องผมเองบ่าวสิงคานก็สิวางเลขไว้ท้ายๆคลิปเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณครับพี่น้อง
จะร้องไห้แล้ว
นางรำบอกว่าสิฮ้องไห้
คนไทยกับสิฮ้องไห้กัน
สาธุสาธุขอบูชา สาธุขอวันทาบูชาครู ระลึกคุณพระคุณท่านโป ย่อยกเหนือหัวบูชา กายวาจาจิตใจลูกขอน้อมกายวาจาจิตน้อมขอพนมมาลิสงมาลามาลัย ถวายสักการวันทนา องค์เจ้าปู่เสด็จปู่ศรีสุโธ มหาราชนาโคผู้ยิ่งใหญ่ ก้องเกรียงไกลพยศลือสา ปวงประชานอบน้อมสดุดี พระเมตตาทรงธรรมประกาศสอนแผ่ขจรคุณธรรมบารมี ปัตตภีแผ่นพื้นจดจำพระสอนธรรมสาวกศาสดา ตั้งพระทัยรักษาศาสนา มีศรัทธามั่นคงองค์พระพุทธบริสุทธิ์ทรงศีลเลื่อมใส หลีกหนีไกลหนทางสู่อบาย องค์เจ้าปู่ศรีสุโธยอดแห่งกล้า งามวิลาสคำสอนกลอนพญา เพื่อนโลกาเทียมพันเทียบสอง ฟังทำนองไพเราะสนอธรรม สาธุสาธุขอบูชา สาธุทวมาลาทรงที่ควร ไว้ที่ควรประดิษฐ์ถวาย พระพรชัยขอพระองค์ประทาน โรคาราคีกิเลสมารอันตรพานอันตรธานให้เสื่อมสูญพระเดชคุณขจัดโพยภัย สุขสดใสสวัสดีมีมงคล สุขสดใสด้วยอำนาจบุญบันดล
ถอยรถ
ครับพี่น้อง ธูปผู้ที่เพิ่นรำถวายเมื่อกี้เนาะ ตอนนี้แปดออกมาแล้วครับ แปดออกมาแล้ว เพิ่นรำถวาย พอดีเพิ่นหมานงวดวังหนึ่งเนาะ เพิ่นเลยมารำแก้บนครับพี่น้อง พอดีเพิ่นก็ขอต่อเนาะ ตอนนี้แปดออกมาแล้วครับ แปดออกมาแล้วครับ เอาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆ ครับผม น่าสิแม่น 7 ครับพี่น้อง ออกมาแล้วครับ เห็นแต่หัวเนาะ น่าสิแม่น 87 ครับ แล้วรอเบิ่งอีกเนาะ 7 ชัดแล้วพี่น้อง 7 ชัดแล้วเนาะ 87 ชัดแล้วครับ ได้แล้วเด้อพี่น้อง 878 ครับ ปู่เพิ่นรำถวายเมื่อกี้เนาะ เพิ่นก็ได้แล้วครับ จุดธูปได้เรียบร้อยครับ 878 ครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานก็เฮ็ดคลิปเป็นแนวทางครับพี่น้อง เฮ็ดคลิปเป็นแนวทาง เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาชมครับผม